เครดิตผู้แปลเพจแปลจนหลังดอก วี สอง สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลยครับ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ นั่นกำลังโทรหาใครอยู่หรอ
เรื่องที่เราแอบเข้ามาถ่ายรูปเป็นเรื่องที่เรากับไปอยู่ตกลงกันเองนะอย่าลืมสิ เฮ้ยเปิดทำไมเล่าถ้าอาจารย์ใหญ่รู้เข้ามีหวังตัวถูกขึ้นบัญชีดำแง่แซ่เลย
เอ๊ะ นั่นพวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แค่อยากจะมาลองถ่ายภาพในห้องอาจารย์ใหญ่เฉยๆนะ เอองั้นฉันเกรงว่าคงจะไม่สะดวกให้พวกเธอหรอกนะ เราก็แค่ยืมใช้สถานที่ในการถ่ายรูปเท่านั้นเอง ไม่ได้จะไปรบกวนเธอตรงไหนเลยนี่
หืม
ตื่นแล้วงั้นเหรอ
ระหว่างที่ฉันหลับไปมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้มีอะไรหรอก
อ้าวแล้วไงโทรศัพท์ฉันปิดแล้วเนี่ย
ก็มันส่งเสียงดังรบกวนก็เลยปิดไปนะ เฮ้เฮ้
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีสายที่ไม่ได้รับซูโม่หกสาย ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นไม่งั้นหมอนั่นคงไม่โทรมาถี่ขนาดนี้
ถ้าตัวกังวลขนาดนั้นเดี๋ยวจะลองเช็คดูก็แล้วกันว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหน เจอแล้ว ตรงนั้น ฉันก็แค่เตือนเพราะว่าเธอบุกรุกห้องอาจารย์ใหญ่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเฉยๆ ไม่เป็นไร ให้พวกเขาเข้ามาสิ เช่นนั้นในเมื่ออาจารย์ใหญ่อนุญาตแล้ว ไหนดูซิว่าซ่อนอะไรไว้บ้าง ถ้างั้นก็ตามใจเธอก็แล้วกัน แต่อย่ารบกวนล่ะ
อนุญาตเฉยเลยเว้ย ก็ขอรบกวนด้วยนะครับ
เข้าไปกันเถอะซูโม่
โอ้โอ้ต่างเมื่อยจับมือเราด้วยฮิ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  นี่เธอปล่อยให้พวกมันเข้าไปจะไม่เป็นอะไรจริงๆงั้นหรอ
เออ ไม่ต้องกังวลไปหรอกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกาเบรียลเถอะนะ
กาเบียว นั่นมันจะไม่เป็นอะไรจริงๆงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวจะทำคอมโบลับให้ดู
อ๋อ งั้นเหรอ ดูเหมือนจะไม่มีเรื่องผิดสังเกตเลยแฮะ หืม ทีนี้หายสงสัยหรือยังล่ะ ก็ยังนิดนึงถึงจะตังหงิดตังหงิดอยู่หน่อยๆก็เถอะ ในเมื่อเธอพอใจแล้วก็น่าจะพอได้แล้วนะ ตรวจสอบต่อไปไม่ก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ดี แล้วก็ไม่ต้องคิดที่จะสร้างปัญหาด้วย เพราะฉันไม่คิดที่จะรับผิดชอบอะไรให้เธอหรอกนะ เฮ้ย อ่าอ่าก็ขอโทษแล้วกันที่สงสัยไปเองนะ
โอ้
ไปถ่ายรูปที่อื่นกันเถอะซูโม่
เฮ้ยไหนตอนแรกเธอบอกว่าจะถ่ายรูปที่ระเบียงห้องอาจารย์ใหญ่ไงไม่ถ่ายแล้วเหรอ
งั้นไปก่อนนะ
ก็ยังชั่ว
รู้สึกเหมือนมีคนจับตามองอยู่เลย นั่นอะไรนะ คนต่างถิ่นเหรอ
เอ๊ะคนต่างถิ่นตรงไหนเหรอ อืม ว้าวนางฟ้าล่ะ ดีนะที่เธอมีไหวพริบหน้า
ลิ้นเหลืออยู่ฉันเจอเผ่านางฟ้าเธอรีบมาช่วยฉันจับมันด่วนเลย